สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด จะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่ล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง จับตามอง เข้าแบบว่าต้องกลับ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ออกหยังเนาะเมื่อคืนมาดามบ่ได้เบิ่งเนาะ บ่ได้เบิ่งว่าลาวสามัคคีออกหยังเพราะว่าไปได้ทั้งสองหน่อยเด้โอ้ทั้ง อันทั้งสองลาวเด้พ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีแล้วก็ลาว วี ไอ พี จะออกต่อๆกันเนาะ ลาวสามัคคีนี่สองทุ่มครึ่งเหมือนลาวพัฒนา มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับลาวสามัคคี สายขยัน จับตามองแล้วก็ไปกันทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเขามีหลุดพ่อแม่พี่น้องชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามชม ของล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเข้าไปเต็มๆเข้าไปแบบไม่ต้องกลับ เพราะว่าของล็อกกิ๊กพารวยนี่ถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคี ถือว่าเดินดีค่ะ วันที่สิบสองก็เข้าไปสองหาเนาะ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดก็มาให้เห็น ตัววิ่งตัวรูดมาให้เห็นวันที่สิบนี่ก็เข้าไป หนึ่งหกตรงๆพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น แล้วก็แตกสามตัวผ่านมาแล้ว แตกสามตัวผ่านมาแล้ว สองรอบ ติดติดวันที่หนึ่งวันที่วันที่สองวันที่สามไปเลยเนาะ มื้อนี้มาติดตามชม ผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวย ไปลาวสามัคคีสายขยัน ไปลาวสามัคคีไม่มีวันหยุดราชการ อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยมื้อนี้เพิ่นให้มาวิ่ง รูดบนล่างลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสี่สามห้า เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางอุ้ยเบาคักเนาะสามตัวสามหาง หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามสี่สามห้าสามตัวเน้นสองหางสองสามสี่สองสามห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของไผเอาไว้รุ่นพ่อแม่พี่น้องสองทุ่มครึ่งทุกคืนเนาะไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอนาน พอได้รอเอาต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะ กอดคอกันมาหนึ่งไอศูนย์กับสองเพราะว่าลาวพัฒนาเนี่ยกันเว้าไปเนี่ยกันย่าวไปลาวสามัคคีออก หกศูนย์สองศูนย์กับสองตัววิ่งตัวรูดเพิ่นกอดข้อกันมา ศูนย์กับสองจับคู่เฉียดมากจับคู่ศูนย์สามออกศูนย์สอง มื้อนี้มาจับตามอง ว่าเลขลับนางฟ้าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่ประวัติเพิ่นเป็นจังใดเบิ่งจักหน่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเพิ่นก็เคยแตกสามตัวด้วยค่ะวันที่หกเนาะค่ะเนาะ วันที่หกแตกสามตัวนะของเลขลับนางฟ้า ให้เบิ่งเดือนนี้ได้อพ่อแม่พี่น้องทันเต็มเดือนแล้วก็สิเป็นเปลี่ยนเดือนใหม่เนาะอ่ะ มื้อนี้มาติดตามยาวๆไปนำกันชอบของใครจิ้มของคนนั้นนะคะ ลาวสามัคคีถือว่าเดินเดินอยู่พ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดยังไม่เห็นสองตัวมาตัวถือว่ารู้แล้วเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับ แปดสองตัวสี่หาง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดแปดศูนย์เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องของดารามาดามเข้าแล้วรุดบ่ วันที่สิบสามเข้าไปเนาะหกหกนะคะของดารามาดาม แล้วก็วันที่สิบเอ็ดเนาะอ่ะบ่ให้เบิ่งหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สีหนหวยเนาะเดี๋ยวจะหลนรวยนะมาดามมาติให้เบิ่งหลายๆข่อยหนหวยข่อยนั่นได้ไปติ นั่นได้แคปปติอ่ะอ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้าเม็ดเดียว สีเสียวฮอดไซบอพ่อแม่พี่น้องสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองตัวสี่หางเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าห้า เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าสามตัวสี่หางหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เก้าหกเก้าเจ็ดสามตัวเน้นสองหาง หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ มาดามคำนวณเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกล่าวขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคันยังบ่รู้ก็ลองๆเบิ่งพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีมีกันทุกวันสองทุ่มครึ่งเนาะไม่ต้องรอช้า ของเลขมีที่มาก็ถือว่าผ่าน เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าไปทั้งบนทั้งล่างของเพิ่นนี่หลักร้อยหลักหน่วยมาดีดี ของ เลขมีที่มา คล้ายๆกันกับลาวพัฒนาของเพิ่นถ้ามาหลักร้อยปุ๊บเข้าหลักหน่วยเลยทันทีเพราะว่าของเพิ่นนี่หลักร้อยแม่นๆสายาเพิ่นเห็นบ่พ่อพี่น้องหลักร้อยแม่นๆเด้นี่สายาเพิ่นเลขมีที่มาอ่ะมื้อนี้จับตามองว่าหลักร้อยเพิ่นสิมาตัวใด เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีเก้าสองเก้าสามหนึ่งสองหนึ่งสาม เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าสามแล้วก็หนึ่งสอง สามตัวเน้นหางเดียวเก้าหนึ่งสองเด้อค่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอันเป็นของนุ่มน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อ อันนี้ก็มาหลักร้อยคือกันแน่นี่เขาเรื่องบนเรื่องล่างตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดเนาะ มีทั้งศูนย์ แต่ว่าบ่มีสองเนาะ มื้อนี้เฮามาตามต่อว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดของชอเชษชัยเข้าสองงวดติดๆพ่อแม่พี่น้องหกหก วันที่สิบสามวันที่สิบสี่ สิบห้าบ่ไปเนาะสิบหกมาแต่ตัวรูด มื้อนี้เฮามาติดตามชมว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดห้ามละสายตาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเผลอปุ๊บเข้าปั๊บเด้นี่ เผลอปุ๊บเข้าปั๊บนะคะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสาม สามตัวสามหาง หนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดสามสามหนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หนึ่ง เจ็ดสะเจ็ดหนึ่ง โอ้ยเบาคังเนาะมาดามสิ กาว่าสิบ่ให้ผิดพ่อแม่พี่น้องเน้นอย่างใหญ่ก็ยังผิดคือเก่า เน้นไปที่สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็ สามหนึ่งแปดอ่ะจับหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะว่าสิบ่ให้ผิดมาดามเอ้ยเจ้าก็ได้กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องของของค่าค่า ไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณ เอ่อช่อเฉดใช่เด้อค่ะเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ เอาแล้วก็ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกับมาหลักลอยคือกันเด้นี่ งวดก่อนก็เข้าไปตัวเน้นตัวจอเด้อพ่อแม่พี่น้องสามสองสองสามมาให้เห็นวันที่สิบห้าเนาะ วันที่สิบห้ามาให้เห็นแล้วก็ตัววิ่งตัวหลุดวันที่สิบหกถือว่ายังไม่หลุดหกยังมาให้เห็นจับคู่ให้หกสองออกหกสาม มื้อนี้มาติดตามชม จับคู่ให้หกสี่ออกหกสามข้ามไปแต้มเดียวข้ามซ้ายข้ามขวา มื้อนี้มาจับตามอง ว่าของเซียนหนุ่มจะไปลาวสามัคคีไหม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี สองตัวก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสี่เก้าห้า เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เก้าสี่เก้าห้าสามตัวเน้นสองหาง เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับซ่องสุวรรณเข้าแล้วหลุดเด้นี่ของซ่องสุวรรณ เข้าไปที่แปดสี่แปดตรงๆวันที่สิบห้า สี่กับ สองมาทั้งบนทั้งล่างจับคู่แม่นสุดๆเกือบแตกสามตัวพุ่นนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเกือบแตกสามตัวพุ่นนี่ แล้วมันหลุดกระจุยเมื่อวานนี้เนาะมาหลุดแบบกระจุยมื้อนี้มาไปใหม่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับซ่องสุวรรณ เพราะว่าห้าน้อยเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวเด้ซ่องสุวรรณ ห้าน้อยลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ซ่องสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามสี่ สามห้าห้าสี่ ห้าหก เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง ห้า สามห้าสี่ค่ะ แล้วก็สามห้าหก สามสามห้า สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าสี่ห้าหก สามตัวเน้นสองหาง สามห้าสี่ สามห้าหก อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซ่องสุวรรณกราบขอบคุญขอบคุณเจ็ดเซียนดัง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคี คลิปนี้สวัสดีค่ะ